สวัสดีค่ะ ข่าวไม่ด่วนวันนี้ หนุ่มออฟฟิศโพสต์แชร์ เจอเหตุไม่คาดฝันระหว่างกลับบ้าน หากเป็นอะไรไปครอบครัวจะอยู่ยังไง ค่าบ้าน ค่ารถ ใครจะจ่ายต่อ
แหม่ฟังข่าวนี้แล้วผมเข้าใจมากๆเลยนะครับ ผมเองเนี่ยก็เคยเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันมาก่อน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคิดแบบนี้เลยนะครับ มันเกิดขึ้นเร็วมากแบบไม่ทันตั้งตัวเลยจริงๆครับ
จริงค่ะ บางครั้งชีวิตไม่ได้ให้เวลาเราคิดนานเลย ความเสี่ยงเข้ามาหาเราแบบไม่ทันตั้งตัว ทั้งจากการใช้ชีวิตประจำวัน หรือสภาพแวดล้อมที่เจอนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยความเสี่ยงก็วิ่งเข้าหาเราเองค่ะ
เห็นภาพเลยนะครับ เหมือนพี่ณเดชน์เองเนี่ยผมนี่เจอรอบเมืองเลย ที่ชอบความท้าทายแบบนี้ครับ
บางครั้งเราเลือกที่จะเสี่ยงเอง แต่บางครั้งความเสี่ยงก็เดินเข้าหาเราเอง
แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ เราต้องไม่ลืมบริหารความเสี่ยงนะครับ เพราะถ้าเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันขึ้นเนี่ย การไม่วางแผนล่วงหน้าอาจจะกลายเป็นทิ้งภาระให้คนข้างหลัง โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับ แล้วถ้าวันนี้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น คุณจะเลือกทิ้งอะไรไว้ให้คนข้างหลัง จะเป็นหนี้สินหรือความมั่นคง
จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเราเลือกวางแผนรับมือไว้ล่วงหน้าด้วย ShieldLife เพื่อให้แน่ใจว่าถ้าเราจากไปก่อน คนข้างหลังจะใช้ชีวิตอยู่ได้แบบไม่เดือดร้อน
เบาใจได้มากขึ้น ถ้ามี ShieldLife ประกันชีวิตที่ทำให้คนข้างหลังนี้เดินหน้าต่อไปได้นะครับ สนใจเข้าไปที่เว็บไซต์ของเมืองไทยประกันชีวิตหรือโทร 1766
ชีวิตเราอาจไม่แน่นอน สร้างความสบายใจให้กับคนที่คุณรักกันเถอะค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ